ปิสุณะแปลว่าการบดให้ละเอียด หรือการกระทำให้แตกกระจัดกระจาย วาจาแปลว่าคำพูด เมื่อรวมกันแล้วเป็นปิสุณวาจา แปลว่าคำพูดที่บดความสามัคคีให้แตกแยกกระจัดกระจาย แสดงวจนะถาว่า ปีสติสามัคคิง สัญจุนเนตีติ สัญจุนเนตีติปิสุนา วาจาอันใดย่อมบดความสามัคคี คือทำให้กระจัดกระจายไป ฉะนั้นวาจานั้นชื่อว่าปิสุนา วทันติเอตายาติวาจา บุคคลทั้งหลายย่อมกล่าวด้วยเจตนานั้น ฉะนั้นเจตนาอันเป็นเหตุแห่งกล่าวนั้น ชื่อ